วัดป้อมรามัญตั้งอยู่ที่ตำบลสวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดป้อมเป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2300 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2315 สันนิษฐานว่าสร้างโดยชาวมอญที่เมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้นำชาวมอญที่ติดตามพระองค์มากับคณะของพระมหาเถรคันฉ่อง ในปีพุทธศักราช 2520 เจ้าอาวาสในสมัยนั้นได้ขุดเจอกับกรุพระเก่าที่วัด ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระสมเด็จ จึงมีการพุทธาภิเษกพระสมเด็จขึ้น จนทำให้วัดมีชื่อเสียง วัดป้อมรามัญได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนสถานใหม่ ได้รับการบำรุงพระพุทธศาสนาจากพระอาจารย์แดง เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ทั้งวิหาร โบสถ์ พระโบสถนะคะ ซึ่งในวิหารมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ศาลาชูชก และมณฑปพ่อปู่ชูชก วัดสร้างชูชกใหญ่ที่สุดในโลก เอาไว้หน้าวัด ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ อยู่ด้านหลังไก่สองตัว อันนี้เป็นรูปปั้นชูชกนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นพระอุโบสถ ค่ะ ส่วนด้านนี้คือวิหาร ซึ่งภายในวิหารมีพระพุทธรูปเก่าแก่ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเราก็เข้าไปกราบสักการะขอพร พระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดงเป็นเจ้าอาวาสวัดป้อมรามัญองค์ปัจจุบัน ท่านได้เล่าว่าเดิมท่านเกิดตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช 2507 เป็นชาวอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เรียนจบคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป ต่อมาก็เริ่มสนใจทางพุทธศาสนา หันไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมอยู่ระยะหนึ่งจึงตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ อุปสมบทที่วัดบ้านลีจังหวัดสระบุรี จากนั้นก็ย้ายไปจำพรรษาที่วัดโบสถ์และวัดตองปุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอบได้นักธรรมเอก กระทั่งต่อมาได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดป้อมรามัญแห่งนี้ในปีพุทธศักราช 2550 พระอาจารย์แดงได้รับรางวัลต่างๆมากมาย นับว่าเป็นพระสงฆ์ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระนักพัฒนา นอกจากนี้ยังได้รับความศรัทธาเชื่อถือจากลูกศิษย์ว่ามีเมตตามหานิยม วันที่เราเข้ามาที่วัดนี้นะคะ ก็มีลูกศิษย์เข้ามาให้พระอาจารย์ลงณหน้าทอง เป็นจำนวนมากพอสมควร ขนาดวันนี้เป็นวันทำงานไม่ใช่วันหยุดนะคะ ไม่ว่าพระอาจารย์แดงจะให้สิ่งของอะไรไป ลูกศิษย์เนี่ยก็จะนำไปบูชา เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ และยึดมั่น ยึดถือเป็นวัตถุมงคลอย่างหนึ่งเสมอเลยนะคะ ด้วยความศรัทธาในตัวของพระอาจารย์แดง วัดป้อมรามัญค่ะ